ที่นี่คือต้นตำรับของขุนแผนนะหน้าทอง
เขามีความเชื่อไว้ว่ายังไง
มีคนเมตตาการงานอะไรให้ดีขึ้น
มันก็เกิดปาฏิหาริย์กับเราและเราก็เชื่อเราศรัทธาผู้ใหญ่อุปถัมภ์มากขึ้น
พุทโธน้อมธรรมโมระวังสังโฆกังวินาสันติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปมูครับ และแน่นอนวันนี้โอ้โหมากันเยอะเหลือเกิน
มาเยอะมาก
เพราะเราอยู่ในบรรยากาศกลางห้างสดๆจะมามูกันสดๆที่นี่เลย
ใช่ครับพี่
นะฮะวันนี้ขอต้อนรับคุณพลอยคุณตุ้มตามแล้วก็คุณเล็กสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ที่จริงเราเดินทางไปทั่วประเทศแล้ว ยังไม่เคยมาจัดงานแบบมีคนดูอย่างนี้จริงๆรู้สึกไงบ้างฮะ
คนดูเยอะมากเลยครับรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆในวันนี้นะครับ
แน่นอนเพลงหนึ่งเพลงที่ตอนนี้สายมูเนี่ยดังเหลือเกินคือเพลงนะหน้าทองเรียกว่าเป็นที่นิยมของสายมูเลยซึ่งณหน้าทองหมายถึงว่าที่เราเห็นเอาทองมาลงหน้า
โดยปกติที่เรารู้จักจะมีทอง3แผ่นบ้าง9แผ่นใช่ไหมฮะแต่อันนี้ลงทั้งหน้าพี่โอ้โห108ครับ
เรียกว่าเป็นที่นิยมของสายมูเลยแม้กระทั่งนักข่าวคนหนึ่งคุณหนุ่มอนุวัฒน์ที่เรียกได้ว่ามูแน่นๆกันเลยทีเดียวฮะวันนี้เราจะไปมูกับขุนแผนนะหน้าทอง
พุทโธน้อมธรรมโมระวังสังโฆกังวินาสันติ
หากพูดถึงเรื่องการเสริมดวงชะตามหามงคลในด้านเสน่หาแน่นอนว่าการลงหน้าทองคงอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆที่สายมูนึกถึง
จากที่แบบเราทำมานะคะลงทองมาทุกๆครั้งที่ทำมามันเลยทำให้เรายิ่งเชื่อ ทุกวันนี้ถามว่าเชื่อเท่าไหร่ก็เชื่อเต็มร้อยค่ะ
เหมือนเราได้รับลูกค้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราได้รับจากเทวดาเราได้รับจากครูบาอาจารย์นะครับคือเราคิดว่าครูบาอาจารย์และการลงหน้าทองในครั้งนี้เสริมอะไรได้หลายๆอย่างให้กับเราครับ
ยิ่งในปัจจุบันได้แพร่หลายไปถึงคนทุกกลุ่มวัยที่มีความหลากหลายมากขึ้น
มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เจ้านายเอ็นดูมากขึ้น
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและพี่เล็กนะฮะเรายืนอยู่ที่คุ้มนะหน้าทอง ชั่วโมงนี้นะฮะเราจะไม่พูดถึงคำว่านะหน้าทองไม่ได้เลย
ใช่มันเป็นด้วยว่าเป็นกระแสที่ทุกคนต้องลงนะนะครับเพราะว่าการลงนะหน้าทองเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมเสน่ห์นะครับนอกจากได้เสน่ห์แล้วเนี่ย
ได้ไงพี่
ยังได้ความหลงใหลด้วยใช่ไหม
โอ้โหผมจะบอกว่าคำว่านะหน้าทองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจถูกหลายคนเข้าใจผิดหลายคนอาจจะไม่มีความรู้
ครับ
ได้ยินข่าวว่า พี่เล็กลงแล้ว
ใช่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ถึงว่าไบรท์เดินมานี่แบบสว่างมาเลยนะตลอดเลย
ก็อยากให้พาตูมเนี่ยมาลงด้วยวันนี้นะครับ
ผมต้องลงด้วยไหม
ต้องลงดิ
แล้วที่นี่เขาไม่ได้เหมือนทุกที่นะ
ใช่คือเต็มหน้าเลยนะตูม
เต็มหน้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมต้องแต่งหน้าใหม่ไหมฮะ
ไม่ต้องเลยครับไปทั้งทองนี่แหละ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะครับว่าณหน้าทองแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคืออะไรจะได้รู้จักกันอย่างเต็มๆนะฮะและคุณผู้ชมวันนี้นะครับอย่าพลาดเลยนะฮะตั้งใจดูดีๆเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นตำรับขุนแผนนะหน้าทองนะครับ
พุทโธล้อมธรรมระวังสังโฆกังวินาสันติ
ตามตำราโบราณนั้นการลงหน้าทองเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับใบหน้าเป็นศาสตร์ชั้นสูงที่ต้องใช้แผ่นทองบริสุทธิ์ปิดลงบนบริเวณใบหน้าหรือร่างกายโดยห้ามนำแผ่นทองไปติดบริเวณต่ำกว่าเอวผู้ชายนิยมนำแผ่นทองติดบริเวณใบหน้าหน้าอกหลังแขนและท้องส่วนผู้หญิงติดบริเวณใบหน้าบริเวณคอและท้ายทอย แต่หนึ่งในอาจารย์ที่ลงหน้าทองและเป็นต้นแบบของหลายสำนักก็คงหนีไม่พ้นคุ้มนะหน้าทองโดยอาจารย์สุบิน นะหน้าทองหรืออดีตครูบาสุบินสุเมธโสพระเกจิอาจารย์ที่เป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่ดวงเจ้าตำรับวิชาเสริมดวง9จุดแห่งวัดกูลายมืออำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ในสมัยก่อนเนี่ยเขา เชื่อกันว่าทองเนี่ยเป็นของสูงอยู่แล้ว ถ้าใครได้นำทองเนี่ย มา ปิดในตัวเนี่ยก็เหมือนเสริมธาตุทองเข้าไป ในตัวเรามีธาตุดินน้ำลมไฟแล้วแต่ต้องมีทองบ้างเพราะบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าใส่ทองใช่ไหมมันเหมือนเสริมธาตุเข้าไป
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์สุบิน นะหน้าทองนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับอันดับแรกเลยนะครับจุดเริ่มต้นของหน้าทองครับจริงๆเราเริ่มต้นมายังไงครับ
หน้าทองนี่ก็ พูดถึงก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ
ครับ
แล้วก็สืบทอดกันมาจากครูบาอาจารย์อาจารย์ก็ได้ไปร่ำเรียนมา จากครูบาอาจารย์ ที่ทางเหนือแหละร่ำเรียนมาลงหน้าทอง มันจะมี ลง9แผ่นก็มี
ผมเคยได้ยินแบบ9 แผ่น
3 แผ่นก็มี แล้วก็ที่มันเป็นแบบ signature เลยนะเขาเรียกก็คือ108แผ่น
หากจะย้อนไปถึงความเป็นมาดั้งเดิมของการลงหน้าทองได้กล่าวไว้ว่าเป็นวิชาเสริมดวงชะตาที่มีรากฐานมาจากลัทธิพราหมณ์และวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์คือพระลักษณ์พระอนุชาของพระรามที่มีกายสีทอง พระลักษณ์มีพระวรกายสง่างามเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคุณลักษณะของพระลักษณ์ตรงนี้คือสายเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภความเจริญรุ่งเรือง ตามตำราโบราณการลงนะหน้าทองมีจุดมงคลที่เรียกว่ามหาสิริทั้ง 9 จุดบริเวณใบหน้าประกอบไปด้วยหน้าผากโหนกแก้มแก้มกระพุ้งแก้มคางต้นคอหน้าหลังลูกกระเดือกและจมูก
แล้วถ้าจะถามอย่างนี้ครับอันนี้ถามแบบว่าเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่เคยได้ยินคำว่าณหน้าทองมาโดยตลอดนะครับอาจารย์ คือเรารู้สึกว่าณหน้าทองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความรักเสน่หาหนุ่มสาวอะไรอย่างแค่นี้หรือเปล่าครับ
คือทุกคนอาจจะมองไปผิดไปทางนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการลงหน้าทองเนี่ยจะเป็นการเสริม
ครับ
กำลังใจด้วยแล้วก็
ครับ
เสริมธาตุทองด้วย
ครับ
เพราะว่าทองนี่จะมีพลังในตัวละ ในตัวเราต้องมีดินน้ำลมไฟก็
สี่ดินน้ำลมไฟ
อ่า
เสริมธาตุทองเข้าไปลงทองเข้าไปใช่ไหม
ครับครับ
ก็ทองเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะแต่เราเพิ่มมนต์เข้าไปก็คือการสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นมนต์หัวใจของอิติปิโสบ้างแล้วก็
ครับ อืม อ๋อครับ
คาถาที่จำเพาะที่ว่าเราลงหน้าทองเข้าไป
โอ้โหแสดงว่า
พุทธคุณเยอะ
เต็มเต็ม
ใช่
เราเรียกว่าเต็มเปี่ยมเราได้ยินมาว่าที่นี่คือต้นตำรับของขุนแผนนะหน้าทอง
ใช่ครับ
ทุกที่ก็จะมีการลงหน้าทอง
อืม
แต่ถ้าที่เป็นต้นตำรับเลยก็คือ ขุนแผนอาจารย์สร้างเป็นขุนแผนขึ้นมาแล้วก็
ครับ
มีหน้าทอง
อ๋อก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับคือองค์สองท่านนี้
องค์สองท่านนี้ขุนแผนหน้าทอง
อ๋อ
แล้วขุนแผนนี้คือช่วยอะไรครับ
ขุนแผนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่าองค์พ่อขุนแผนเนาะ
องค์พ่อขุนแผน
ก็จะช่วยทาง ธุรกิจการงานหรือว่าแม้กระทั่ง การเข้าหา
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
เออเขาเรียกว่ามีบารมีต่างๆนานา
เป็นเมตตามหานิยม มีบารมีต่างๆ
แล้วเห็นว่าที่นี่เริ่มต้นมาจากกุมาร
กุมารณหน้าทอง ทีแรกก็นั่งทำเนี่ยแล้วก็เอาปากกาทองนะเขียนเขียนเขียนแล้วก็ทีนี้ยกมือปุ๊บมันไปโดนหน้ากุมารพอดีอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
อืม
แรกๆอ่ะก็ยังไม่ตั้งใจว่าจะทำนะคือว่ากุมารหน้าทองก็เลยว่าเอ๊ะเราทำหน้าทองแล้ว
ครับครับ
เห็นกุมารแล้วก็เลยลองปิดทองดูเอ๊ะเป็นกุมารหน้าทอง
ก็ดีเหมือนกัน
ก็น่ารักดี
ก็ดูน่ารักดีก็เลยเป็นต้นเหตุที่ว่ามาทำเป็นกุมารหน้าทองขึ้นมา
แล้วมีความต่างกับขุนแผนหน้าทองมากไหมครับ
ก็กุมารก็จะเป็นคนโบราณเขาจะเชื่อว่า กุมารเอาไว้เฝ้าบ้าน คนที่คิดไม่ดีกับเรา
ไม่ดีอืม
ให้เขาเรียกว่า
เขาจะช่วยเราตรงนั้น
ปัดเป่าออกไปอย่างเงี้ย
ปัดเป่า
ครับ
ผมว่า
อ่ะลองไหม
ผมถึงเวลาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
อาจารย์ครับผมอยากขออนุญาตอยากจะ ขอ108จุดเลยนะครับอาจารย์ครับ
ลง108เลย
108เลยครับผม
ใช่ ก็คือต้องบอกกันว่าก่อนลง108เนี่ยเราจะ ลง อักขระเลขยันต์ตรงหน้าก่อนก็เขียนจะเป็นน้ำมันว่าน
ครับ ครับ
นะ
น้ำมันว่านคืออะไรครับอาจารย์
ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังมาต่อกันมา
ครับครับเป็นเรื่องเล่าเนาะ
ว่านไก่แดงเนี่ยมันเป็นว่านที่เขาอันนี้ตามโบราณเขาบอกว่าเขาไปได้มาเนี่ยแต่ที่นี่เขาไม่เรียกไก่แดงหรอกเขาไม่รู้ว่าว่านอะไรเป็นสีแดงเนี่ย
ครับ อือหือ
ทีนี้เขาก็เอามา โยนใส่ไก่อะหัวไก่อย่างเงี้ย
อืม
คือมันติดใส่ไก่ปุ๊บไก่ก็เดินไปหมู่บ้านนะแต่ไก่ทั้งหมู่บ้านเดินตามไก่ตัวนี้มา
อืม
อ๋อ
คือจริงๆแล้ว แม้กระทั่งเรื่องไก่แดงเนี่ยผมว่าก็มี
เหมือนเป็นการเรื่องเสน่ห์
เหตุ เรื่องของการเสน่ห์เนาะเรื่องของเสน่ห์เพราะว่าไก่ตัวนั้นไปในหมู่บ้านเดินออกมาคนตามมาทั้งหมู่บ้านเลย
อืม ตามใช่
ลงให้ผมแล้ว
พุทโธล้อมธรรมระวังสังโฆกังวินาสันติองค์กากาธิกังมะกะองค์จครับตะโตสุตนิตะมังปัญโยโพธิ
คติของณหน้าทองมาจากการเอาความเป็นพระลักษณ์หน้าทองมาประสิทธิ์แก่ผู้ที่ต้องการพรนั้น
สัตโต เว
จึงใช้วิธีนำแผ่นทองคำเปลวมาเสกเป็นสัญญาของพระลักษณ์หน้าทอง
นะ ครับ
อาจารย์ระดับนี้ไม่ลงโง่ๆแล้วค่ะคุณมดดำ
เมตตามหานิยมธุรกิจการงานแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่